สบายดีพี่น้องสบายดียามแรงพี่น้องป้องปาย
ต้มนะเอามาให้
หลังจากฝนตกพี่น้องเอ้ยหมูกระทะก็เกิดเนาะ
นะโอ้
สบายดีเด้อพี่น้อง
น้ำซุปยกมามันมันนี่
ทอดมาทอดใจห่อนกับไพ่นี่เลย
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
นี่
สบาย
สบายดีป้า
ซุป
ดีป้า
ลุงไหม
เองอันนี้กันดูครับหัวหัวหัว
ลุง ว่าส่วนลุงเทียนไปให้เยื่องกบหน่อยมาต้ม
น้ำซุป
เงื่องกินอะไรไปเงื่องเลยเฮ้ย
พี่น้องป้องปายเนาะนาดน้องโตโน่เพราะว่าฝนตกแห้งพี่น้องเอ้ยเนาะ
มันออกมันลายยังลูก
จักบ่เคยไป
หัวกบน่ะลายเล่นเฮ้ย
เออหกกบน้ำมีไหน
ก็ก็ไล่ผู้เฮ้ยเด็ดหนุ่ม
อืมโตโน่ยังไปเยือง
ว่าสิชวนลุงเทียนไปเยื้องอยู่นี่
เออเจ้าบ่สั่งปูคำเยืองหาย
โอ้ยเว้านั่นบ่เว้า
ปีหัวถือผ้าแล้วยังเอามาบัก
ๆเฮ้ย
เราไปหากลางเว้น
ละลาย
ป่นเสร็จแล้วไม่สุก
เยื่องเราบ่เห็น
ซิมดูค่ะน้ำซุป
แซ่บได้ปนกบน้อยยามนี่
โอ้โห
ปนใส่น้ำไม้ส้ม
ดานมังอ่อนกินเบิดกินโอ้ยหมอนี่ไปกินก่อนจะคลองบ้านดิ
โบกมืออีกแล้ว
เอาตอนมาดูเอาน้ำมาลูก
ร้อยเก็บโทรศัพท์นะ
เอาตอนดูเอาน้ำน้ำ
ตอนนี้นี่
ลายยังสลิ
มาสีนก็มีอยู่
นี่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่ออนเอาตอนมันให้เนาะ
เอาเลย
สีดน้ำน้ำ
เอ้ยเลยเอ้ยก็อยากเพราะเอ้ยเลยมามาเป่าพินให้เนาะ
สลองงานกระถาใหม่ซื้อมาจากสุรินทร์พี่น้องจ้า
ทอด
อันนี้ลูกอันนี้
เนาะ
มันกินเหรอพี่น้องเอ้ย
นี่จับมา
ต้องเคยเห็นอยู่ในครัวนะ
สามครอบครัวเฮามานี่ครอบครัวละสองครอบครัวละสาม
มันหาไปกิน
โอ้โหเก่ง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 
สี่ทั้งซานมผู้หนึ่งจากครอบครัวซานม
กินแล้วลูก
ไอเทน
ใหญ่
กำลังครอบครัวสนมกำลังบริบริโภค
อืม
เจ๋งเลยเอาลงไม่อ้อนเลยเลย
ใส่ละมันหมูมันหมูใส่หัว
ใหญ่คักอะไรหรอ
เอามาเอาเบย
ต้มต้มนะ
พี่น้องเอ้ยเขาตื่นเต้นกระถาใหม่พี่น้อง
ต้มบ่ลูก
โอ้เป็นเหนียวแท้
มันเห็ดงอยเฮ้ยมันจากลงพื้น
อืมให้แม่ต้มไป เข้ามาไปให้แม่ต้มให้แม่ต้ม
พี่น้อง
พี่เล็กขี้มาเลยนะพี่
สมมุติว่ากินในห้างเนาะหมอใหญ่เนี่ยนี่
เอาเส้นใส่ให้เด้อแม่เด้อว่าจะกินเผ็ด
ในห้างเรื่องใหญ่เนี่ยนี่ก็เพียงกว่าเนาะ
เล็บคีบหนีบกุ้งปิ้งนี่นะ
โอ้ย
โอ้ยแม่แม่ต้มให้
สีออกไปนี้โอ้ย
นม
โอ้ย
มาเด้อพี่น้องเอ้ยเขาตื่นเต้นกับถามใหญ่
กินอยู่ดอก
กินหมดได้มันมาเฮ้ย
มันภาษีเตะเนาะ
บางงานมันว่ากินหมดได้อะ
หยัดออนกินเบิดบ่
เอาแล้วน้ำใส่น้ำใส่พักพักลงก่อนให้พัก
เอาเอา
ออนอยากกินหมดได้อยู่
อืม
อืมยันอ่อนกินมัด
อืม มันสั่งซองเถื่อแล้วไปกินเบิดของมัน
นี่พอกิน
เฮ้ยกินหมดลูกโดยนี่แม่กำลังเฮ็ดนี่
เอาสิ้นย่างให้มันก่อนเฮ
ปิ้งปิ้งปิ้งหยังลูกปิ้งกุ้งลูกปิ้งมึกเอาซีนเอาหมูไปให้ลูกตัวผู้เอ้ยเอาเข้าในผู้หมูนะ
้ยสั่ง มันย่านอันมันย่านเอามังออนกินมัน
โดยเออ
สั่ง
นั่นแหละ
เอาลูกอ่ะปิ้งปิ้ง
ได้ลุงเต้นทั้งไหน
พี่ยับเขาอีกหน่อยนะพี่มานั่งข้างแม่พี่
มาเลยนะ เข้ามาเข้ามาโอ้โห
สลองกระถาใหม่
ลองกระทะใหม่พ่อแม่พี่น้องมาเด้อกินหมูกระทะน้ำกัน
อืม
แน่
มาเด้อพี่
มาได้มา
มัน
น้อง
ได้มันลงก็ให้มันลง
บริยากมาได้กุ้งเนาะ
เดี๋ยวนี้มันยังขาด
เลยเฮ้ย
มาเด้ออีพ่ออีแม่ทั้งเมืองนอกเมือง
ของค่ะ
ทุกคนพี่น้องเอ้ย
หน้าเด้ อพ่อใหญ่แม่ใหญ่
ลูกเอ้ยให้แม่ให้แม่ชุกจังเฮาจังขีบในถ้วยเนาะลูกเนาะ
เด้อบัดทุกคนได้ยังเอิญ
ลูกสลองกระถาใหม่แม่เอ้ย
เออถากระเพาะนี่นะ
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกันพ่อแม่พี่น้อง
บอบอนางกระเพาะ
กินน้ำกันนะจ้า
กินกันเด้อป่าลุง
โอ้ย
อยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่เหนืออยู่ใต้
ไปใส่ละอ่ะ
แม่เอ้ยนางน้ำแม่เด้อ
พี่น้องเนาะ อยู่ไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศก็มากินน้ำกันพี่น้องเอ้ยแซ่บๆ
เอาเด้อ
เอาได้กระเพาะพี่ก็ได้พี่
ครับผม
โดยจ้าสวัสดีจ้าก่อน
ผู้งามบ่
สวัสดีครับก่อน
เอามือจับลงก็ได้แต่ว่า
ดีครับก่อนลูกละ
โอ้สิยัง
บ่มื้อนี้บ่ต้องบ่ต้องรีบเด้อไปเรื่อยๆ
นี่แม่เอาไปให้ลูก
อ่าเอาพอแล้วไม่พอใส่นั่นใส่นี่
ครับผมเข้ามาครับเข้ามา
พี่ลูกมานั่งทางนี้ก็ได้ลุงเอ้ย
แต่ละลุงได้แล้วบ่เบียร์ลุงน่ะ
อืม
มานั่ง
ลุง
หยังนี่นะเอาของเขา
ทางนี้มันยังใกล้
เอาของออก
เอาของ
มันบังนะ
ขออนุญาตใส่
เอา
เลื่อนลูก
มือ
พอแล้ว
พอบ่
เอาใส่
อืม
ครับ
ครับผม
ยับเข้ารถยับเข้า
ลุงเอาเบียร์บ่
อืมพอได้ขนาดนั้นบ่
เข้ามาเข้ามา
ฮะเอาเบียร์อีกไหม
ใช่
อืมพอละอิ่มแล้ว
คือว่าไม่คือเอามาพบกัน
โอ้ เหนียวสตา
อืม
ทำไมไม่อิ่มไวแท้ตกลงได้กินกระป๋องเราโอ้สมควรนก
โอ้ลูกคนขี่เป็นปะลูก
โอ้ เก่งเกิน
สองกระป๋องเลย
ได้อะไร
เก่งแท้นะ
เอาอีก แกะ
อันนี้บีมรีบรีบ
นะ
ปิดนะไม่หน่อย
ใส่มันใส่มันมันแล้วบอก
อืม
ใส่มันบนหัวมันล่ะ
ครับ
ใส่มันมันอยู่หัวเด้อ
เออ
เอายังก่อนนั่นนะ
ใส่เยอะๆในมันมันไม่งั้นมันติดกระทะนะเห็นไหม
อืมกระถายคือเงือกเงือกเงือกเอ้ย
ในมันมัน
เอาทานสตาร์ไว้แล้วบ่ลุง
อืมใส่แล้วใส่แล้วตัวไฟไม่พอฮะเอ๊ะอะไรลูก
อืม
อืมเอากุ้งหามเออกินโลดแล้วนะกุ้งหามน่ะ
รู้สึกว่าจะปากประแดกหน่อยนะ
กุ้งกัดมืออ้ำ
กุ้งกัดมือบ่ลูก
อืม
กุ้งกัด
โอ้ยกุ้งคือกัดมือลูก
กุ้งตายแล้วยังมากัดมือหลานอีกเนาะ
คือมากัดลูกคอย
เสียงเขียนห้องพี่น้องเอ้ยผู้คนไปออกมาเยืองไว้แทนชวนเนาะ
ยับของ
อะไรลูก
อีเรามาแม่แม่แม่กุ้งหันไปปีกุ้งเอาเอากุ้งเอาจานมา
ไอ้โน่บ่กล้ามาดอกขับรถนั่นน่ะนะ
เจ้าก็เอาลงหม้อเลย
ไอ้โน่บ่มากับ
ง่ายเอา
พูดพูดจานมา
เอ้ยไปอยาก
แหลมเลย
ลุงก็นั่งที่นั่งที่สบายนะลุง
ไว้แล้วค่ะย่างกินอยู่
ฮะ
อืมยับเข้ามาลูกยับเข้ามายับเข้ามาใกล้ๆ
เอาเลยโอ้เอาตาม
คือในบ่อดาน่ะ
นี่แหละ
ตามสบายเลยเอาก่อนเลยไม่ไม่ยากหรอก
เอา
หึอะไร
มาแบ่งกัน
ลุงบอกว่าลุงไม่ตื่นเต้นกับกระทะใหม่เพราะว่าลุงเคยกินอยู่เนาะ
ใช่
ชิน
กับกระทะนี้
ชินแล้วบอกกับกระทะอันนี้
ครับ
อันนี้ตื่นเต้นเล็กน้อยนี่พี่น้องเอ้ย
ง่วยอ่าไป
ตื่นเต้นพี่น้องยังบ่เคยนะลูกเนาะ
เพราะว่า บ่เคย เพราะว่าได้ได้กินก็คืออยู่ห้าน
เอามาลุงจานจะใส่
ข้าวใหญ่นี่เนาะ
แม่น
นี่ให้
โดย
อยู่ห้านอันบุฟเฟ่ต์
กระทะจัมโบ้นั่นน่ะ
พอแล้วโอ้นะ
เอามาให้ป้าเอามาให้ป้าหนึ่งลูกจานหนึ่งใส่เขาเขียนประเทศกระดูกฐาน
อันนี้กระทะกระทะจัมโบ้นั่นเนี่ยของแท้เนี่ย
ว้าย ของแท้บ่ลุงนี่
ครับ
แบบนี้แม่พี่น้องมันจังแช่บซะนะ
กระทะจัมโบ้เนี่ย
เนาะ
โอ้ยลูก
ต้องรุ่นจัมโบ้โลด
จัมโบ้เลยเฮ็ดเท่านี้มันสุกหรือบ่ป่าน
ครับ
โอ้ย
โอ้ยนะมันสุก
มันอย่าคือมันสุกเนาะ
อ่าน้องเจน
มันตากแดดมาว่านนี่เฮ็ดแล้วมันกำงาม
เออ
เนาะพี่
เสียดาย คือบอกว่าอยู่ข้างใน
อะไร
เอาเขาสปา
โอ้โห
เฮ็ด
ของอยู่ในก็เต็มเลย
อืม
เฮ็ดแล้วบ่ได้เอาเขาพี่เทศนะเฮ็ดน่ะงามได้
พริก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 
พ่อก่อนลูกพ่อก่อนให้มัน
อย่าพาลูกให้มัน
สุกจังเอาลูก
น้ำจิ้มให้ลุงเทนแล้วเปล่า
บ่เอาพอได้เลย
ไหนก็ปะ
อ้าว
อ่ะ
น้ำจิ้ม
ตาม
โอเค
น้ำจิ้ม
เตียงก็พอได้เจ้ากัน
โอเค
ยังหรอกล่ะ
เขาตื่นเต้นกระทะใหม่
เจ้าก็เอาจานจกละอ๋อ
ที่เราไปกินอยู่ห้างเด้อที่ว่าน้ำมันล้นกระทะเพราะว่าหยังเขาเสแข็งเด้
โอ้ใกล้สิสุกแล้วได้นี่
มันจะเปื่อยบ่
ตอนนี้บ่แม่
อืม
สิสุกเลยเด้อ
เดี๋ยวน้ำมันมันลงเลยเฮ้ยน้ำมันลง
น้ำมันมาลงแล้วนั่น
น้ำมันมันกับบ่เป็นหยังก็สิกินคือกันน้ำมันมัน
อืม
โอ้ย
ป้า
สิได้อ้วน
ร้อยลูกขีดเป็นอย่างนี้
ป้าแตะบังคับกับขี้กุ้งเป็นดิ
ว่าแน่นอนว่าเก่งเก่งเก่ง
บ่ได้เพราะว่ากุ้งกัดมือนะ
เก่งแท้นี่
คุณจัดมือหำพอ
อืม
เอาใส่ลูกเอาใส่
เอามาใส่ได้ไหม
สุกแล้วไปได้บ่อัน
เอาใส่เอาใส่
อืม
อ่ะเอาลงโอ้
น้ำจิ้มเป็นไงลุง
โอเค
ฮะ
อ๋อ
บ่มีผักหอมใส่เนาะ
ฮะ
ไม่ค่อยเค็มเท่าไหร่
ไม่ค่อยเค็ม
อืมครับหอมยามันแก้วนี่บ่
เอาน้ำปลามาใส่อีกว่ะ
โอเคกินกินกินพอแล้วลูกพอแล้วเออขากิน
ระวังอีล่มขาบจ้าไม่ได้คันว่าอีล่มมันก็อยากจะจ้านี่นะอีล่มก็ได้น้อย
กินก่อนเด้อ
โอ้โหถอน
อืม
พอเข็มลงเลย
มาเด้อกินหมูกระทะนำกันเด้อพี่น้อง อันนี้หมูกระทะของแท้เด้อจ้า
มาเลยจ้า
กระทะกับบินตรงมาจากช่องจอมนะคะ
อืม
ไม่ได้มาใกล้ๆนะคะ
ค่ะ
อืม
ขามาลายจังหวัดนะคะ
บอ
เนื้อนุ่มมาก
โอ้ย
เอาถือมาแต่อืดแต่เอะเป็นไง
น้อยพอมึงหิวฮุบพัก
อืม
คิดใช้ปาก
มันจะเป็นหยังเนาะ
อันพอได้เลยเนาะพอได้พอได้พอ
พอได้นะมื้อนี้บ่ได้กล้าจักเส้นมีแต่มาตูดหมู่
สามเทื่อเลย
อืม
หยังลูกหยัง
สามเทื่อมากินเลย
อืม
กบลูกกบห้องดังห้อง
มื้อนี้อย่าว่ามาเกลือหมูเกลือแมวเด้อให้แม่มินนี่เกลือโลดเด้อเล่นไปเล่นมาบ่ไหวนะเฮาขาดทุนในมื้ออื่นนี่เฮ้ย
ตกมาอีกนะกว่าพ้นเอ้ย
มาแต่เด็กเหรอวะ
ว้าย
มาเลย
ยันเมิดกว่า
ตอนเช้าบอกว่าค่าเกลือหมู
ลูกจะเลิกเลย
ยันได้จูบคือเก่าอยู
มันเจ๊มาแล้วจ้ะ
นี่ทางนี้ยัง
กวดหมูของหมู
่นั่นเนี่ยนี่
ตอนเสือเพราะว่ากวดคอกหมูอีกตอนเพลเพราะว่าอัน
ปกติกลางคืน
มาเกลือหมู
เกลือหมูอีกห่วยมันเลยบ่ได้เวียกได้งานนั่นน่ะ
ตอนบ่ายไปเลี้ยงควาย
เออ
ยังไม่ได้กินคงกินข้าวแล้ว
เฮ็ดถือแล้วลุงเนาะ
ขึ้นมาก็เปิดลิฟต์เลย
จุนนะ
อืม
จุน
ว่าเรากินคงกินข้าวก่อน
เอาใส่น้ำแน่ลุงเพชรขนาดตัวนี้ก็ได้ลุง
เผ็ดบ่
โดยอู้จนหู
แต่มันน้ำจิ้มมันเปลืองเลย
อืม ขับมอไซค์มาเลยอืมเป็นโนบ่มา
อ่ะเบา
มาลุง
ตาแดงๆ
ขอบใจลุง
อืมฮูนๆมา
ถ้าใส่น้ำปลามันจะไม่ค่อยเปลืองเท่าไหร่
เจ้าหายและขนมมานะ
อืมมันมาเอาแล้วหอยไว้ในทางขึ้น
นางมันด่านมือด้วยลูก
ว่าโอ้เก่งเก่ง
หน้า
น้องกระทะ
นี่นี่นี่
คันนี่จังว่าแม่น
ด่านมือลูก
บักคำลานี่นี่นี่
บ่จักอู้คือคือโอ้
พอแล้วพอแล้ว
เบิ่งเอากุ้งให้ก่อน
บ่แม่นดอกว่ะ
ดูดูเออเออ
ชุกเลยบ่แม่กุ้ง
เอานะเอานะ
ชุกเลยเนาะ
ตะโนเอ้ยมาดำหน้าซอยเด้อมื้ออื่นน่ะเฮ้ย
อืมแล้วพี่โนมาไหมล่ะ
เอาเข้าเข้าแล้วเลยบ่
จักเช้า
โอ้ยอะไรบอที่เพาะบอกหายแล้วมาก
นะ
ให้มันเย็นก่อนจะปอก
ลุงเทนก็เคยหลาโลกาเดี๋ยว200ได้บ่นี่
โอ้
นี่แต่ข้าวเจ้า
เก่งแบบนั้นป่ะ
เดี๋ยวจะเอาพอปอกก่อนนี่
ข้าวเจ้าก็ประมาณ100ปลายข้าวขาวอีกข้าวอันข้าวเตี้ยอีกประมาณ100หนึ่งมื้ออื่นเขามีน้ำหน้าเที่ยงก็แม่นดำหน้าเที่ยงนะ
เก่งละ
ฝนก็ตกมาให้ในก้อนเนาะ
เดี๋ยวมันยังโหดลูกมันยังโหด
อืม
จำพอดีดำเนาะ
อ่า
โดยลุง
พอแล้วมันล้นกระทะแล้ว
เอาหล่นกันนะ
มีแต่อยากใส่
ไม่
น้องก้อนตื่นเต้นกับถาใหม่
โอ้ยให้มันสุกไงเฮ้ย มันบริต่างกับข่อยกินอิ่มเลยนะ
โอ้จะใส่อีก
โอ้ยมันไปแล้ว
ปลาใส่ใส่มาพอใส่ให้มาปลาโอ้กุ้งอันนี้ชุกเลยได้ไหมเนาะ
ใส่ได้ไง อืม
มโน
อืมแม่นนะแล้ว
จะโรไหมเนี่ย
อืม
คานมาบ่อยหนูนี่
โอ้ย ล่าสุดต้องตะโนข้านพี่ต้มมา
พอดีแหละพอดีทัน
นี่โลด
พอดีท่านการพี่น้องเอ้ย
พอดียังเฮาก็ยังบ่ได้กินเนาะ
อืม
แม่น
ยังไม่ได้ลงเลยเดี๋ยวมันจะ
นี่นี่จอข้างๆนี่เนาะ
อ่าปลามันบ่หลายเส้นดิ
นี่นี่จอข้างๆนี่
แน่นอนจริงเลย
เออบ่เอาน่ะก็บ่เอา
ตอนเดิมพอดีมานั่งข้างลุงเท่นพอดีแหละเอา
นะ
มีพอดีท่านการพี่น้องฮะก็ได้คำหนึ่งเนาะ
อืม
น้องยังบ่ได้จะ
โดย
ยังยังไม่ได้คำเลย
ค้ำซะป่าเอ้ย
ที่ได้ได้คำหนึ่งเพราะว่าน้ำต้มน้ำซุปกระดูกเด้นี่
คำหนึ่งได้
เอากินกระดูกพระ
ฮะ
ที่ไหน
มาเฮ้ยเข้ามา
อยู่บนแห้งวะเนาะบ้านเฮา
มามา
เอา
อ้าว
แม่มันนี่ว่าแห้งตัวเพราะว่าบ่แห้งบาดเนี่ย
ตกลงเชื่อใครกันแน่เนี่ย
แน่ จะชื่ออะไรดีนะเนี่ย
ใช้จานนะนะจานน้ำนองนะ
ไหนหมดแล้วบอก โอ้ย
ฟังมาค่ะมา
อย่ามาอย่ามา
อืม
อย่ามาอย่ามา
มันกินนี้ลองท้องก่อนเนี่ย
อืม
มา
โอ้ยเขาคือก็สิบ่ได้พ่อกันง่ายเลย
กิน อืม
อืม
ว้าวดังหลาย
เอาไหม
อืมนั่นแหละ
แล้วก่อน
อืมคิดอย่างนั้นลุงเทนถากำลังบอกว่าโน่เอ้ยมาลำหน้าซอยได้มื้ออื่นน่ะว่ะ
ว่าจะโรยังไม่มา
ฮึสิพาห้องหึ่นเด้อบ่เว้ย
อืมมาให้อีกแล้วไป
ไม่แม่เนาะ
ขึ้นนะครับว่าไม่ใช่แห้ง
เอ๊ะ
ตกอยู่เมื่อคืน
ก็ยังว่า บ้านนาตาลีนั่นเราบอกว่าล้นให้ล้นคันแล้วว่ะบ้านบ้านกวดบ่คือบ่เห็นมีเจ้ว่ะ
อืมไปตกแต่บ้านเจนัตตาลีเจอันเจนี่นั่นแหละ
เอาเราเราห้องหมู่หนึ่งหั้นเนาะเราหมู่หนึ่งห้องมาเด้อพนเอ้ยตกลงมาแล้วเราว่ะ
บัดเจ้ผู้ม่านท้องใหญ่บัดพ้นตกดี
เออ
อืม
ปะเต้ผู้อันเจโซนันเจโซนันพาบ่บ่มาบ่บ่ตกบ่
เออผู้บ่มีผู้มีผัวบัดบ่ตกผู้บ่มีผัวบัดตก
เออ
อืม
ตกลงใครเป็นแม่แรงกันแน่
เอาเลยเอาเลย
ตกลงเจ้าแม่ไพ่เป็นแม่แรงพี่น้องเอ้ย
ไอโน่กระถางใหม่นะเนี่ยไอโน่
ระหว่างคนมีผัวกับคนบ่มีผัวเนี่ย
เนี่ยเขาซื้อมาจากสุรินทร์มาได้กระถางเนี่ย
มาแต่ไก่เด้อไอ้หนูเอ้ย
ร้อยลูกแม่
พี่น้องเอ้ย
อันนี้ใส่กระดูกเนอะอืม
แต่ก่อนยังว่าใส่อันอันยังนะ
แตกแล้วบาดนี้
อ่าเรียบร้อยบักบู
เออเออพระเฮ็ดแตกหำพอได้บ่พอได้เฮ็ดแตกผู้
ครับ
มันสุกแล้วไอ้โน่นเหยื่อรถ
เยี่ยม
ยักเข้ามายักเข้ามา
เหยื่อลูกเหยื่อเหยื่อเหยื่อใครอยาก
ใช่ไหม
นั่งดีๆนั่งดีๆ
ก็ได้เหยื่อเอารถได้
เอาอย่าไปทำมันลูกอย่าไปทำมัน
เออเหยื่อเอารถพริกเอารถ
โอ้ตอนนี้ไปชนนั่น
เหยื่อเด้อเหยื่อ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ไหวบักพริกชะตานี่เว้ยเอ้ย
เด้อ
อืม
โอ้ยอาหารเอาใช้เอาใช้เอาขึ้นใช้
เอียงลูก
ฮะ
เอาขึ้นใช้ป้าก็ยังบ่ได้กินจากค่ำเด้อฮะ
ไปไหน
ลวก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 พักเพิกเอาลงโลดนะ
มดแดงกัดมดแดงกัดที่ไหนลูกกัด
อ้าว เมื่อกี้หัวกุ้งกัดว่าบนแดงกัดอีกแล้ว
ตรงนี้แหละ ช่วงนะมดแดงกัด
นมปู้มากับพ่อมาบาทเนี่ย
เหยื่อเอาไอ้โน่เหยื่อเอาเหยื่อเอาน้อยเหยื่อเอาลูก
มันตื่นเต้นในกระถาใหม่
เอาลงอีก
เอาลงเฮ้ยผักกาดข้าวเฮ้ยเอาลงเฮ้ย
เหยื่อเอาเหยื่อเอา
เออเออนั่งดีๆดอกอยู่นะ
เดี๋ยวเอาตัวนี้ขึ้นก่อนป้าเอ้ย
นี่เนื้อย่างต้องกินอย่างนี้
เออ
อืมอันนี้นะเขาเรียกเนื้อย่างของแท้พริกนะแม่มันมันนะเฮ้ยพริกมันเฮ้ย
ต้องกินแบบนี้ถึงจะแซ่บ
มันมันนี่ก็สิกินคือกันได้เคยหลามันบ่ได้ยอมได้
โอ้ยแกบุกินนะ
โอ้ถ้าเทนเนี่ย
พริกให้มันนั่นก่อน
กินแล้วคือเรื่อง
มันบ่ได้อึดบ่ได้อยาก
ถ้าน้องเทนน่ะชอบนั่นนี่ถ้ามันเนี่ย
คันน้ำหนักฮอดหกสิบหามือได้แสดงว่าโอ้ย อิหยังลูก
โอ้ลูกก็พอลูกพ่อก็พอพ่อ
ออกคำ
ของหำบ่ลูกโอ้ย
ทำกัน
ทำการกระเติก
ลูกก็สิกินพอลูกก็
พอจะพ่อมันลุกับว่าเป็น
พี่น้องป้องป้ายหมอนี่กับเซล่าเด้อพี่น้องก็กว่าอันอันอันกว่า
เอา อ้าว
แล้วยังไม่ได้กิน
กุ้งสิเบิดเนาะ
ข้าวล่ายังป้าท่ายักสามสิบนาที
ข้าวล่าแล้วมาเลย
บ่แล้วยังมันสิเบิดก่อนเนาะ
หรือว่า ร้อยนาทีนะเนาะลูกเนาะ
โดย
อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุขคนเด้อพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องก็สบายดี
ยังไม่ได้กินเลยสิล่าเลย สบายด
ไปดิ
ไปครับ
ี
ไปแล้วโตโน่ก็มาทันการ
เฮ้ยเอาลูกให้บ่เฮ้ย.